ไทย ให้ใคร เขามองแล้วเมินเป็นจังหวัด ที่เล็กเหลือเกิน ผู้คนสรรเสริญยิ่งใหญ่ ดินแดนมณฑล มีน้อยคน สนใจ พระปฐมบรมของไทยประดิษฐานไว้ชาวไทย จงฟัง
บางช่วงบางตอนขออนุญาตอธิบายความ เป็นบางช่วงนะครับเชิญรับฟังครับแหล่พระชนกครับ
ย้อนอดีตพระพุทธเจ้าเสือ มาทางเรือแม่น้ำสแกกัง ย้อนอดีต
พระพุทธเจ้าเสื
เจ้าเสือ
อ มาทางเรือแม่น้ำสแกกรัง
จังหวัดอุทัยแม่ไม้ บดบัง สองริมฝั่งร่มรื่นชื่นตา พระองค์ประสูติ ณ ที่นี้ ชื่อทองดี นามเรียกหา ได้สมรสสุข รา กับ ธิดา บดี
พระชนกสมรสกับคุณดาวเรืองแห่งบ้านอัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม
มีทายาท ห้า พระองค์ต้นราชวงศ์วงศ์จักรี
มีทายาท ห้า พระองค์ตนราชวงศ์ วงศ์จักรี สำหรับพระชนกนะครับมีบุตรธิดาห้าคนประกอบด้วยคนที่หนึ่งเป็นลูกสาวนะครับชื่อสา คนที่สองเป็นลูกชายชื่อราม คนที่สามเป็นลูกสาวนะครับชื่อแก้วคนที่สี่สำคัญที่สุดนะครับก็คือนายทองด้วงซึ่งภายหลังได้ปราบดาภิเษกขึ้นเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชคนที่ห้า คนสุดท้ายนะครับนายบุญมา
ได้โอรส องค์ที่สี่ สุภัยลี ผู้ชาติไทย อยุธยา พม่าตีแตก คนไทยแยกและสั่ง และสายมหา ชนกตัดสิน พระไทย มุ่งหน้าไป เมืองสองแคว
ไปอยู่เมืองพิษณุโลก
พญาเรือง เจ้าเมืองใหญ่ ต้องรักไว้ ไม่พันแปร
พระยา เมืองเจ้าเมืองใหญ่ ต้องรักไว้ ไม่ผันแปร
ให้พระองค์ นั้นดูแล ยศแน่แท้ พญาจักรี
เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชกราบดาวขึ้นเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีพระองค์ได้นำบรรดาศักดิ์ครั้งสุดท้ายของพระชนกก็คือเจ้าพระยาจักรีศรีองครักษ์มาเป็นชื่อราชวงศ์
มาไม่นานท่าน สวรรคต โศกดำสด สิ้นคนดี พระพุทธยอดฟ้า มหาราชนี้ จัด พิธี อัฐิพระบิดา เราชาวไทยควรน้อมใจกัน รำลึกถึงวันกตัญญูตา
เราชาวไทยควรน้อมใจกัน รำลึกถึงวันกตัญญูตา
วันจักรี หกเมษา ได้ เวียนมาทุกปีทุกปีเชิญ พี่น้องไปเที่ยวอุทัยเมืองจะไม่ใหญ่และผู้คนใจดีมีพระบรมราชานุสาวรีย์พอจบเพลงนี้แล้วพบกันที่ไทย
พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระองค์ทรงเปิดพระวิสูตรพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระชนกบนยอดเขาสแกกรังเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน เราขอประทานอภัยนะครับวันที่ ห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ก็เรียนเชิญนะครับท่านผู้มีเกียรติพี่น้องสมาชิกเครือข่าย ไปเมืองอุทัยธานีอย่าลืมขึ้นไปกราบสักการะพระชนกบนยอดเขาสแกกรัง ต่อท้ายนิดนึงครับในฐานะที่มาจากบ้านท่าโพอำเภอหนองขยางจังหวัดอุทัยธานี เชิญพี่น้องไปเที่ยวบ้านท่าโพถึงเป็นหมู่บ้านใหญ่โตแต่ผู้คนใจดีมีการรักษาวัฒนธรรมประเพณีขอจบเพลงนี้แล้วพบกันว่าท่าโพ ขอบคุณมาก.